เรื่องที่ต้องรู้บุคคลธรรมดายื่นภาษีอย่างไร หลายๆคนค่ะสงสัยว่าเงินเดือนเราเนี่ยจะต้องเสียภาษียังไง ต้องเสียไหม หรือต้องจ่ายภาษีเมื่อไหร่ มาทำความเข้าใจกันเพิ่มสักนิดค่ะ โดยเฉพาะเด็กจบใหม่ที่ยังไม่คุ้นกับเรื่องนี้ มาเริ่มต้นวิธีการคิดภาษีง่ายๆ ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรารวมรายได้ทั้งปีเลยค่ะ รายได้ทั้งปีหมายถึงเงินเดือนที่เราได้รับทั้งหมด เรื่องที่สองนะคะ ให้ดูค่าใช้จ่ายค่ะ เราสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ข้อที่สามค่ะ ให้เราไปเช็คลดหย่อนส่วนตัว ทุกคนเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการหักลดหย่อนส่วนตัวคือ หกหมื่น บาท หลังจากที่เราหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเงินได้สุทธิเราเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แสดงว่าเราไม่ต้องเสียภาษีค่ะ แต่ถ้าหากเรามีเงินได้ตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ เราก็จะเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้านะคะ ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าหากมีเงินได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ เราไม่มีหน้าที่จะต้องยื่นภาษี แต่ถ้าหากเงินเดือนระหว่าง หนึ่งหมื่น บาทจนไปถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทต่อเดือนค่ะ เราจะต้องยื่นภาษี แต่ไม่ต้องจ่ายภาษี แต่ถ้าหากเรามีรายได้เกิน สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท เรามีหน้าที่ต้องยื่นภาษีค่ะ ก็จะต้องยื่นภาษีแล้วก็เสียภาษีตามอัตราที่กฎหมายกำหนด เมื่อใกล้สิ้นปีค่ะ อย่าลืมค่ะ เตรียมเอกสารในการยื่นภาษีในการลดหย่อนภาษีค่ะ เอกสารที่จะต้องใช้ยื่นภาษีมีอะไรบ้าง มาดูกัน อันดับแรกค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มในการยื่นภาษี ภกดเก้าสิบ ภกดเก้าสิบเอ็ด เรื่องที่สองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายที่เราจะต้องได้รับมาจากบริษัทที่เรารับทำงานให้ เอกสารค่าลดหย่อนต่างๆที่เรามีที่เราจะใช้สิทธิ์นะคะ ใบรับรองเงินปันผล ใบรอยศูนย์สามนะคะ เพื่อเช็ครายการว่าเรามีลดหย่อนอะไรบ้างนะคะ ภาษีบุคคลธรรมดายื่นที่ไหน เราสามารถยื่นที่กรมสรรพากรพื้นที่ก็ได้นะคะ เตรียมเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูแลให้นะคะ หรือเราสามารถยื่นทาง e-filing ในระบบกรมสรรพากรนะคะ สามารถยื่นออนไลน์ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมยื่นภาษีให้ตรงตามกำหนดระยะเวลา ถ้าหากใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักหาทีมงานได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หก ได้เลยค่ะ